ออกนอกสถานที่อีกแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ไปไหนกันคะโอป้า
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ขึ้นรถมาแล้วนะคะ
พี่น้องบอกไปอุนดงกัน
อุนดงใช่ไหมคะ
อุนดงแต่ไม่รู้อุนดงที่ไหน
피곤해?
นี่
다른 일하면 쉬는 시간이 없어요. 뭐 새벽에도 막 이렇게 나가고 밤 늦게도 이렇게
아.
쉬다가 나가야 되고 그래서
바다는 시간 조금 있어요.
근데 힘들어? 힘들어?
네,
갱 형제님,
네.
바닷일 할 때가 좋아요? 지금이 좋아요?
지금 똑바로 해. 똑바로.
똑바로요.
똑바로. 잘 생각해, 생각 잘해.
생각 와.
아,
바다이네 봐요. 좋아요.
뭐라고?
네, 바다이네.
바다에
더 좋대?
네, 바다이네 좋아요.
아.
나는 계속 바다이네요. 나는 여기 좋아요. 지금 이거.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำพริกองฟองชาแนลค่ะ ความงามก่อนการร่วงโรยนะคะ มาทิ้งท้ายภาคฤดูร้อนกันด้วยคลิปนี้กันค่ะ ถึงบ้านเราจะไม่ได้มีฤดูใบไม้เปลี่ยนสี แต่เราชาวไทยก็ดูจะคุ้นเคยกับเทศกาลใบไม้แดง ที่ส่วนใหญ่มักจะวาง plan ไปเที่ยวกันที่เกาหลี หรือไม่ก็ที่ญี่ปุ่นค่ะ โดยมองว่าช่วงตุลาคมถึงธันวาคมนี่แหละ เป็นช่วงที่หลายที่นะคะกำลังทยอยเข้าสู่หน้าหนาวค่ะ
หอม ดอกอันนี้หอมมากเลย
พอลงจากรถมานะคะ ทุกคนดอกสีส้มที่อยู่บนต้นไม้มีกลิ่นหอมมากค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงที่หมายกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เย้
วันนี้ก็มาเที่ยวนะคะ แบบไม่ได้ตั้งใจค่ะทุกคนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกันที่วันโดซูมกวอนกันค่ะ ผู้คนที่มาที่นี่นะคะ จะได้ชมกับธรรมชาติอันสวยงามณสวนรุกขชาติวันโด และหาดซินจินั่นเองค่ะทุกคนรวมถึงนะคะ ได้สัมผัสไฮไลท์ทางวัฒนธรรม อย่างพิพิธภัณฑ์นะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณี พื้นบ้านและการประมงวันโด และพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติทางทะเลค่ะ
완도 가볼 만한 것 중에
แต่ก่อน 안도 가볼 만한 게 많네. 옛날에 황세진님 옛날에 이도 형님 여기 해요?
맞아요. 이제 없어요.
어, 지금 없어요. 어. ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เหมือนหน่วยจัดการต้นน้ำนะ
여보, 여보.
ช่วงตุลาถึงธันวาคมนะคะทุกคนเหล่าพืชพันธุ์กำลังนะคะเปลี่ยนสีเพื่อเตรียมผลัดใบนะคะ รับห้วงเวลาแห่งความเหน็บหนาวนั่นเองค่ะ
이렇게 가면서
네네.
CF 광고.
네?
네, 그냥 걸어가요. 그냥.
อ๋อแต่ก่อนน้องสันทียังมี
힘들어요?
มันอีกแล้ว
แลนโหลดไปโหลดมามาป่านน้องใต้โหลดน้องใต้เนี่ย
สีสันของใบไม้ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เป็นเวลานะคะที่ดีที่สุดในการไปเที่ยวตามภูเขา ความงดงามตามธรรมชาติ ที่ใบไม้เต็มไปด้วยสีสันต่างๆ นานา ใครที่อยากเห็นป่าเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเพลิงทั้งป่านะคะ บรรยากาศมันอยู่ในยุโรป ช่วงนี้อากาศไม่หนาวมากค่ะกำลังเย็นสบาย
โอ้ยคือการในโดนทุกมือเนี่ย
아니 이거 봐봐요. 아!
กลับมายังไม่แย่คุยละ
โดนแกล้งนะคะ ขวัญหนีดีฝ่อไปหมดแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงถ่ายพรีเวดดิ้งกันค่ะทุกคน ตามไปดูกันเลยค่ะว่าพี่พังนะคะ จะถ่ายพรีเวดดิ้งให้กับพี่นาพี่เก่งแบบไหนนะ
아, 여기. 아, 오케이. 아까처럼 기억나죠? 네. 아까 했던 자매님. 네. 이렇게 해서 사랑스럽게. 자, 이쪽으로, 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 이쪽, 이쪽. 자, 오케이. 들으세요. 하나, 둘, 셋. 들어야죠. 들어야죠. 선생님. 여기 봐요. 일단 하나, 둘, 하나, 둘, 하나, 둘.
โอ๊ยไม่ไหวแล้วค่ะ
이렇게 들어 이렇게. 아, 그럼 한 번만, 한 번만 마지막. 마지막. 자, 마지막. 자, 하나, 둘, 셋. 네, 밀어야지, 밀어야지. 밀어야지, 밀어. 오케이, 하나, 둘, 셋. 오케이.
พี่พังเรานะคะสุดจริงๆค่ะทุกคนได้ภาพสวยๆมาเยอะแยะเลยค่ะแต่ดูเหมือนว่านะคะคนอุ้มจะไหวคนโดนอุ้มจะไม่ไหวเอาค่ะทุกคนตั้งแต่เดือนตุลาคมใบไม้เปลี่ยนสีเตรียมนะคะทิ้งใบเข้าสู่หน้าหนาวที่น่านะคะไปเยือนและน่าไปสัมผัสกับความเปลี่ยนแปลงที่งดงามนี้มากๆเลยค่ะบางคนนะคะโชคดีได้อาศัยอยู่ในแถบทวีปที่มีความหลากหลายของฤดูกาลและได้เห็นนะคะความสวยงามอีกมุมหนึ่งที่ธรรมชาตินะคะได้บรรจงแต่งแต้มสีสันและที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือได้เห็นใบไม้นะคะที่ไม่ใช่แค่สีเขียวสีเดียวในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ
เพิ่นจะนี่นะเพิ่นจะเข้าโบสถ์แล้ว
พี่เก่งพี่นา กลับแล้ว
บายบาย ให้มันทำความสะอาดเองก็ได้มันห้องมันเนาะ
จะบอกว่าหอมกลิ่นดอกไอ้สีเหลืองๆมากเหมือนกลิ่นมะตูมคือหอมมาก หรือว่ามันเป็นกลิ่นของต้นอันนี้ ต้นส้ม
ไปเต้ดอกเหลืองตะเกีย
เราเลย
ใช่ไหม
ได้หอมไหม
หอมมาก
หอมพูดแล้ว
หอมมาก กลับแล้วนะ
ก็เหมือนข้าวตะกอนเก่ง คนเก่าคนนั้นน่าเจ๋แล้วข้างหลังคนฟ้อนไปอาบของไว้คนเก่าเนี่ยคนใหม่เนี่ยเด้อคนใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวไปเต้
จังมันเตอะจังมันเตอะ
เต้
จังมันเตอะ
มันเหมือนเนี่ย
มันเห็นไปแล้ว
จังมันเตอะกับฉันชนะโยตกคันแทโย
ทุกคนแท้
ลูกน้องเธอยังตัวหน่อยอยู่
มันช่วยงานเนาะ
เดี๋ยวทำงานไปสักพักเดี๋ยวก็ตัวใหญ่เอง
ที่จะมาดูเก่ากับโมโห
มาดู
네.
เนี่ยที่เราเอาเรื่องมาเก็บไปอยู่นี่แหละกัน
언니 잘
เอาเรื่องยามาเก็บนี่แหละ
ตรงนี้เหรอ
เวลาพายุเข้า เอาเลย ถามหาขนมโอ้มันน่ะที่เก่ง
사탕 사탕 없어요.
มันขวาง
사탕 없어요.
ส탕 주세요. กินลูกอมแล้ววะเดี๋ยว
เห็นลูกอมเห็น사탕แล้วแบบยิ้มปีเลยอ่ะ
เขียวอันนี้ใช่กัน
이게 없어. 다 할 거야?
กลับจากไปอุนดงนะคะ ทุกคนอุนดงก็คือออกกำลังกายค่ะ พวกเรานะคะก็มีนัดทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะกับเมนูซังกับซันค่ะทุกคนเป็นหมูย่างเกาหลีนั่นเองค่ะ
잠깐만 모여서 기도하시고 식사하시게요. 예, 구역장님 잠깐 기도해 주시고. 감사합니다.
ชาวเกาหลีนะคะนิยมเที่ยวชมใบไม้เปลี่ยนสีมากที่สุด ระหว่างเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ขึ้นอยู่กับความสูงของภูเขา สถานที่ตั้งนะคะวนอุทยานแห่งชาติโซลักซาน จัดได้ว่าเป็นแนวเขาที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในเกาหลีค่ะ เทือกเขา แนวนอก แนวใน และแนวใต้ มีหุบเขานะคะที่มีดอกไม้ บานสะพรั่ง ทั้งฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วง ภูเขาซอลักซาน มีความงามเฉพาะตัวตลอดปีอยู่แล้วค่ะ แต่ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี จะเป็นช่วงที่งดงามที่สุดนะคะ ที่นักท่องเที่ยวจะชอบเดินทางกันในช่วงนี้ เพื่อชมนะคะความงามของใบไม้เปลี่ยนสีต่างๆ ประมาณเดือนตุลาคม ทั่วทั้งบริเวณนะคะ ใบไม้จะกลายเป็นสีแดงและสีเหลืองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนน้ำพริกอองฟองชาแนลก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ลากันไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย